สวัสดีในวันที่ 22 เมษายน 2568
คลิป
นี่นาจะพูดถึงขยะ recycle ที่นาไปเลาะได้ในวันนี้เห็นอยู่ในมือนั่นก็คือขวดขาวขุ่นนะคะ
ที่เห็น
นี่นาเรียกเองไม่รู้ว่าทางโรงงานเขาเรียกว่าอะไร อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่านายังแยกขยะไม่เก่งนะคะ แต่นาอาศัยว่านาจะแยกแบบเดียวกันประเภทเดียวกัน เช่นถ้าเกิดว่ามันเป็นขวดขาวขุ่นแบบนั้น นาก็จะจัดให้มันแบบมันอยู่โซนเดียวกันว่าเป็นถุงเดียวกันนะ ขวดแบบนี้แบบนี้ เพื่อที่แบบว่าเราจะกันพลาดให้น้อยที่สุดเมื่อไปถึงหน้าโรงงานนาจะเรียกว่าโรงงานหรือบริษัทดีร้านก็แล้วกันร้านแล้วกันมาดูกันเลยแล้วกันว่าวันนี้นะได้อะไรบ้าง
เอ๊ะ เนาะ
ก็จะมีพวกขวดสีน้ำตาล ขวดสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีขวดพลาสติกใสที่เขาเรียกว่าขวดเพชรหรือขวด PET ขวดเขียวก็มีนะ ขวดแก้วเขียว แล้วก็จะมีส่วนมากนะคะ มันจะเป็นพวกขวดพลาสติกกล่องนมก็เอานะคะ ทุกคน กล่องนมเขาก็เอานะส่วนมากของนาจะเป็นแบบว่าขวดพลาสติกใสนะคะ
คือโดย
นาจะได้เยอะที่สุด อย่างอื่นก็จะแบบว่าประปรายค่ะ ไม่เยอะ ก็มีอันนึงที่แบบว่านาได้สูสีกันกับขวดพลาสติกใสเลยนะคะ นั่นก็คือขวดแก้ว ขวดแก้วก็จะมีแบบคัดอีกเยอะแยะมากมาย อันนี้ไว้พูดคลิปหน้าละกัน ก็มีเพื่อนๆแล้วก็คนแถวบ้านถามนามาเยอะว่าไปเก็บขวดเนี่ยมันได้ดีไหม ก็ยังไม่เคยขายสักรอบค่ะ เดี๋ยวเอาไว้สิ้นเดือนละกันนะจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ